สวัสดีครับท่านผู้ชม ตื่นขึ้นมาเช้านี้น้ำล้นสระหน้าบ้านแล้วก็ท่วมถนนหน้าบ้านแค่พางๆเลยครับ ไทบ้านกำลังพากันออกใส่มองนำถนนหนทางล่ะครับ ดีแต่ว่าข้าวเพิ่นตั้งกอแล้วครับ ก็เลยบ่เป็นหยังมีแต่สิงามไปทางหน้าล่ะครับ ว่าแต่บ่มีฝนซ้ำมาอีกมาท่วมหลายกว่านี้นะครับ ปีนี้สระหน้าบ้านล้นหลายรอบแล้วครับ เพราะว่ามันบ่มีหม้องน้ำไปนะครับ ไร่นาสาโทมันก็ถมเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานกันหมดนะครับ มื้อเช้าตื่นขึ้นมานี่น้ำนำขอบถนนนี่เพียงหัวเข่าเลยนะครับ ก็เลยเป่งมันออกครับ ก็เลยไคแหน่จักหน่อยครับตอนนี้ แต่ว่าขอบสระทางในก็ยังเพียงหัวเข่าคือเก่าอยู่ครับ นี่กำลังเป่งออกครับท่านผู้ชมครับ ป๊าดตัวปลาไหมครับ ปลาตัวน้อยๆไหมพู้นน่ะ ยัวๆแล่นเข้าแล่นออกไหมครับ เทิงปลาซิวเทิงปลาขาวน้อย ปลาเข็งน้อย ท่านผู้ชมเห็นบ่ครับนี่นี่เบิ่งเบิ่งนำขอบถนนนี่ครับนี่นี่นี่ป๊าดตัวคือหลายแท้ครับ ป๊าดปลาน้อยไหมครับท่านผู้ชมครับหยาบๆอยู่ครับนี่ไหมครับอยู่นำขอบหินนี่ไหมครับท่านผู้ชมเห็นบ่ครับนี่ โอ้บ่ได้แล้วบ่ได้แล้วครับเดี๋ยวสิหาลอบมาใส่เอาไปหมกจักหน่อยครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวหาลอบมาใส่ก่อนครับ ใส่แล้วล่ะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเมื่อกี้นี่มันน้ำเลิกบ่กล้าถือโทรศัพท์ลงไปถ่ายนำครับจักถือลอบถืออุปกรณ์อีลุงตุงนางยามมันตกใส่น้ำครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตอนขาไปเก็บกู้ไปยามสิสิถ่ายให้เบิ่งครับ เอามันไปใส่หมดละบัดใส่แล้ว นี่ครับน้ำขุ่นๆออกมาเนี่ยครับเขาไปใส่ว่างหัน อย่างอ๋อมีอยู่ครับนี่มีอยู่ยังพอมีอยู่ครับ คือสิได้หมกอยู่ดอกครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวถ้ารอเบิ่งจักเที่ยงๆเฮาจังมายามเบิ่งครับท่านผู้ชม สิบ่เป็นตาได้จักหมกจักใดอยู่บ่ครับ ป๊าดผักเกษตรกำลังงามไหมครับถูกฝนกำลังทอดยอดครับท่านผู้ชม เป็นผักเกษตรโคกครับ ที่จริงเอามาปลูกเทิงผักเกษตรน้ำธรรมดากับผักเกษตรโคกนะครับไปมาเป็นผักเกษตรโคกนำกันหมดนี่ครับ แต่ก็แซ่บคือกันอยู่ครับถ้ามันทอดยอดอัวๆแบบนี้ครับ เดี๋ยวมื้อใหม่จะมาเก็บไปผัดอยู่ครับ มันเป็นผักเกษตรโคกครับท่านผู้ชมโอ้กำลังงามอัวรัวอยู่ครับ อ้าวตอนนี้เที่ยงแล้วครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งลอบเราจักหน่อยพู้นครับเราใส่ไว้มุมพู้นล่ะครับท่านผู้ชม น้ำกระบกแน่ละครับตะกี้นี่มื้อเช้านี่ท่วมเต็มหมดเลยครับนี่ที่เทปูนไว้นี่ท่วมเต็มหมดเพียงหัวเข่าเลยครับมื้อเช้านี้มันบกเห็นบ่ครับนี่ห้อยกันการอยู่นี่ ยังดีนะครับนี่ ต้นบักลินไม้กำลังสิตายครับปีนี้น้ำแซ่มันคักหลายครับนี่ตายหมดทุกต้นเลยปลูกไว้ สามสี่ ต้นตายหมดเลยครับด้านหน้านี่ครับ หัวบักขามนี่ก็ดีว่าเพิ่งถมเอาดินมาถมเหงามันไว้เด้อครับอาทิตย์นี้กะสังกะย่านตายน้ำกันกันไปอยู่นี่ว่าน้ำหงว่าท่านบกคักอยู่ครับนี่ ดีแต่ว่าเอาดินมาถมเหงาบักขามไปจักหน่อยแต่สิได้หามาอีกอยู่ครับกะสันน้ำแซ่ตายแท้ๆนี่ครับใส่ลอบไปครับโอ้น้ำบกไปหลายแล้ว นี่ครับถมเงาบักขามไว้ตะกี้มื้อเช้านี่น้ำท่วมหมดนี่น้ำมูนี่ นี่ตะกี้บ่เคยมีน้ำนะครับปีนี้น้ำท่วมหมดในท่วมหมดปี คุณต้นดอกไม้กำลังตายเหมือนใช่ไหมครับคุณต้นโปยเซียนที่จริงมันอยู่เทิงโคกๆพุ่นนี่ครับนั่น แต่ปีนี้น้ำมันท่วมมาที่จริงคู่สานี่ทุกปีน้ำบ่ท่วมครับ ปีนี้น้ำท่วมไปหมดเลย พี่ มันได้บ่บุนี่ครับเดี๋ยวลองเบิ่งกันนะมันสิพอได้หมกบ่ท่านผู้ชม แต่คือน้ำยับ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 อยู่ได้ล่ะ เอาเบิ่งกันทั่วไปนี่ อุ๊บโอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่โอ้ใครได้จังน้อยบาทนี่โอ้โอ้ยยังอย่างบ่ได้อยู่ครับ ในการในการมานี่ ได้หลายก็หมกอยู่แบบนี้ เออ หลายอยู่ดอกครับ ไทยในจักหน่อยบัดนี้เดี๋ยววางไว้ก่อน หาแนวไปใส่แท่นก่อน นี่ครับบักโอโลครับ คนสารไห้เพิ่นเอิ้นว่าบักโอโลว่าซั่นครับนี่ครับ ครับสารจากไม้ไผ่นะครับปลาเข้าได้ข้างหนึ่งคือง่าไส้นี่ครับ นี่เข้าทางนี่ครับปลาครับออกเข้าไปตั้งซี่ครับเข้าไปแล้วออกบ่ได้ครับผม เดี๋ยวเราไปใส่ว่างไว้แท่นพอละครับปลาบ่เอาแล้วเอาซ้ำนั่นล่ะครับให้มัน เข้ามาในสาซะ ครับเดี๋ยวเอาบักโอโลนี่ไป ใส่ไว้แท่นครับบัดนี้พอแล้วได้หลายแล้วเฮาได้มกได้นั่นแล้วถ้าซ้ำนั่นก็สิ ได้กิน ฮอดส่งฮอดพี่ฮอดน้องพู้นล่ะครับ เดี๋ยวเอาอันนี้บักโอโลใส่ไว้ซะบัดนี้
อุ้ยอุ้ย
ถือกอยู่ได้อยู่วังหมกนี่แหละครับ ปลาซิวมีแต่ปลาซิว
โอ้ยปลาซิวแล้วมันคักครับ
ครับได้ปะล่ะ อ๋อ ได้ปลาซิว ครับ
ไอ้จ้อยเราไปยามมองกายมาเราถามกันครับเราก็ได้อยู่ สามสี่ ตัวได้ปลา เข็งปลาดุกบ่ อ่ะบัดนี้ล้างขี้เหงื่อออกเบิ่งกันดู ล้างสะอาดสะอาดมันจังขัดง่ายครับถ้าซั่นมีขี้เหงื่อหลายมัน ขัดยากล้างสะอาดก่อนโอ้ตัวน้อยๆเพิ่นคุมหมุนออกครับหัวเสียบจะดอจะแดอยู่ ลอบสมัยซุมื้อนี่บ่มีลอบไม้ไผ่แล้วครับท่านผู้ชม มีแต่ลอบโครงเหล็กแบบนี้ ลอบไม้ไผ่แต่เก่าโบราณตั้งคนเฒ่าคนแก่เพิ่นก็ตายกันไปหมดแล้ว คนรุ่นใหม่ก็เฮ็ดบ่เป็นแหน่ผู้เฮ็ดเป็นก็ว่ามัน ถูกมันบ่คุ้มค่าเมื่อยแหน่ ซุมื้อนี้ก็เลยมีแต่ลอบแบบนี้ครับมีแต่ลอบโครงเหล็ก เอาผ้าแยงเขียวหรือว่าตาข่ายนะครับมาถักเป็นลอบซุมื้อนี้มีแต่แบบนี้ล่ะครับ แต่ก็ดีตรงมันถูกกว่าลอบไม้ไผ่ครับ จั่งหลังนี้ก็ซื้อมาแค่ร้อยยี่สิบบาทเองครับ มันถูกแล้วก็ทนกว่าลอบไม้ไผ่โบราณเราอยู่ แต่คนแรมทางก็มักลอบไม้ไผ่หลายกว่าครับ มันขลังดี มันนั่นหาซื้อบ่ค่อยได้ครับ เอาเทลองเบิ่งกันดูบัดนี้มันได้หลายส่ำใด โอ้ได้หลายอยู่เดะครับได้หลายอยู่ โอ้บ่แม่นโลสองโลพู้นบ่นี่ โอ้หลายอยู่ท่านผู้ชมหลายอยู่ครับหลายอยู่เทออกมาแล้วหลายอยู่ เอาเอาเบิ่งเบิ่งครับท่านผู้ชมเบิ่งหลายหลายหลาย มีแต่ปลาซิวปลาขาวนาปลาขาวมนนะครับปลาจิเดิดมีปูนำ โอ้ได้หลายอยู่ครับได้หลายอยู่สิได้หมกไป สู่พี่น้องกินพู้นล่ะครับนี่หลายอยู่ครับหลายอยู่ท่านผู้ชม อ่าสิได้เอาน้ำใส่เก็บขี้เหงื่อมันออกครับบัดนี้ จั่งสิได้เอาไปหมกนะครับ ได้ซบเจืออยู่เนาะครับท่านผู้ชม ครับนี่ก็เป็นวิถีชีวิตลูกอีสานบ้านเฮาเนาะครับกินง่ายอยู่ง่ายหาอยู่หาอยากจากสิ่งรอบๆตัวเฮานะครับ โชคดีที่ว่าในน้ำก็ยังมีปลาในนาก็ยังมีข้าวนะครับ มื้อนี้ก็สิขอลาท่านผู้ชมไปด้วยบรรยากาศหน้าบ้านตอนน้ำบ่ทันได้ท่วมนะครับขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆที่แวะเข้ามารับชมรับฟังนะครับถ้าถูกอกถูกใจจั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับคนแรมทางเด้อครับเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ